สไตล์อ้ายจุกสวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาดู ลองกองลางสาดกันนะครับ ที่เป็นของจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ส่วนมากแล้วที่อำเภอลับแลกับอำเภอเมืองนะครับ ก็ในงานลางสาดหวาน ปี 2565 นะครับ ทางจังหวัดก็ได้จัดงานกันที่ศาลากลางจังหวัดนะครับ ก็นำผลิตภัณฑ์นะครับ โดยเฉพาะ ลางสาดนะฮะ ที่เป็น พืช ประจำถิ่นของจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ และก็ต่อมาก็จะมีการนำลองกองมาปลูกด้วย เพราะลักษณะ พันธุ์ ลูกอะไรประมาณนี้นะคล้ายคลึงกันนะครับ รสชาติก็อาจจะ พูดถึงลองกองนะครับ รสชาติอาจจะแตกต่างจากทางใต้นะครับ แต่ลางสาดนี่ก็เป็นประจำถิ่นนะครับ ที่เขาปลูกกันไว้มากมายเลยทีเดียวนะครับ ก็พา ชม นะฮะลางสาดลองกองกันนะครับ ราคาอยู่ที่ 25 35นะ3กิโลร้อย นะครับ นี่ลองกอง 35 อันนี้อะไร อันนี้ ลองกองอีกแล้วนะครับ นี่ลางสาดนะครับ 30 บาท ลางสาดหวาน 30 บาท ราคาตั้งแต่ 25 บาทนะครับ จนไปถึง 35 บาทนะครับ20 ก็มี <laughs> แบบช่อก็เป็น 50 นะครับ ลองกองนะครับ ลองกองแบบช่อแบบ สวยๆนะครับ ลูกโตๆนะฮะนี่ครับก็ นำภาพมาฝากกันนะครับ เผื่อใครจะผ่านไปผ่านมาทางนี้นะครับ ขึ้นเหนือนะครับ อย่าลืม แวะชมงานนะครับ ลางสาดหวาน ลองกองจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ มี 10 วัน 10 คืนด้วยกันนะฮะ ทาง มหรสพก็มี นักร้องนะครับ จาก ค่ายต่างๆนะครับ มี 10 วัน 10 คืนก็ มากัน 10 คนนั่นแหละนักร้องนะครับ จะเป็นวงหรือว่าจะเป็นร้องเดี่ยวนะครับ ก็มีมาทุกคืนนะครับ มีใครบ้างก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะไม่ได้ตามข่าวสารนะครับ นี่ก็แวะไปชมงานนะครับ พาชม ลางสาดลองกองประจำจังหวัดอุตรดิตถ์กันนะครับ นี่เขาก็มีการประกวดตกแต่ง กระเช้า นะฮะของขวัญนะฮะ ด้วยนะครับ ด้วยประกอบกันด้วยลางสาดเป็นหลักนะครับ เขาก็ตกแต่งนะครับ มาประกวดกันนะครับ มีหลายแบบ นะฮะ ไม่รู้ว่าใครได้ที่หนึ่งเหมือนกันนะครับนี่ครับเป็นรถโดยเฉพาะ ซูซูกิอากิล่านะครับใช้ขน ลางสาดลองกองนี่ครับ ขึ้นเขานะฮะ จะมีคาร์ดหรือไม่มีคาร์ดก็แล้วแต่นะครับใช้กันเป็น สิ่งที่ประจำเลยทีเดียวนะครับเพราะว่ามีความเขาเรียกอะไรนะ มันขึ้นเขาได้ดีนะครับแต่ก็ต้องตกแต่งเรื่องโซ่เรื่อง ยางด้วยนะครับนี่ก็เป็นกระเช้า ผลไม้นะครับมีการประกวดกันด้วยนะครับ นะฮะพามาให้ชมกันนะครับ ก็นี่เลยนะครับเมืองมหัศจรรย์แห่งผลไม้นะ